พร้อมยังหันหน้ามาทางเขา
ไม่พออะไรอ่ะอ่ะอ่ะ
โอเคยินดีต้อนรับสู่ EP ที่2ของเรา มันเป็น EP ที่2แล้วเพราะ EP แรก เพราะว่า EP แรกเธอไม่ได้มา EP แรกเขาเข้ามาคนเดียว ก็เลยเป็น EP ที่2โอเค แค่นี้แหละ เฮ้ยเธอเอาไข่เขามาปาเหรอเขาอุตส่าห์ไปเก็บมานะ เธอดูเนี่ยเขาไปขุดหินมาให้ตั้งเยอะเห็นไหม เขาปลูกข้าวแล้วด้วย
อ๋อ อ๋อ อืม ว้าว
ตอนแรกตรงเนี้ยมันขุดยาไม่ได้เลยแต่ตอนนี้ขุดได้แล้ว แล้วก็ได้เหล็กมาแล้วก็เผาเหล็กแล้วแต่ไม่รู้ว่ามันเผาเป็นไงบ้างน่าจะเผาเสร็จแล้วมั้งเอ้ยมันยังเผาไม่เสร็จก่อนในเตาอ่ะ อ๋อเผาเนื้อเธอเผาเนื้อ ตรงนี้โคตรสูงเลยอะ แบบปลูกข้าวปลูกอะไรก็แบบเขาเรียกว่าอะไรสูงจากน้ำทะเลเป็น108 ล้านเมตร เธอไปไหนอะ ไม้เหรอ
ไปหา ไปหาอะไรที่น่าจะมีประโยชน์
อ้าว คืออะไรเขาที่ยืนตรงนี้ไม่มีประโยชน์สินะ โอเค ก็พอเข้าใจได้ ก็คงเข้าใจ เราคงไม่มีประโยชน์อันใด อีกแล้วเพลงอะไรอะ ขึ้นมาเมื่อกี้
อืม
เราน่าจะมีบ้านนะ ใน EP เนี้ย
เริ่มเลย
ให้เขาเป็นคนสร้างเหรอ
เออ
เพราะว่าเธอสร้างน่าจะดีกว่านะ
อยากได้แครอท
เพราะว่าเขาสร้างแล้วมันแบบ เขาสร้างแล้วมันเป็นแบบสี่เหลี่ยมเฉยๆอะ เพราะว่าเธอสร้างน่าจะดีกว่า
อ่า
เดี๋ยวเขา
โอเค
เดี๋ยวเขา ตัดหญ้าแถวนี้รอ
อืม
แย่พื้นดินช่วงแรกโคตรยาก
อืมโอ้เจอแล้วสัก
เธอเห็นฟาร์มข้าวเขายัง
ไม่ไม่เห็น
โอเค
อืมหมู่บ้านไม่มีเลยแฮะใกล้
อ๋อนี่คือเดินหาหมู่บ้าน MC อยู่เหรอ
ๆต้นสปรูซ หาแครอท
ก็คือหาหมู่บ้านนั่นแหละถูกไหมเพราะว่าแครอทจะหาเจอได้ไง
อืมใช่ใช่ใช่
เธอเริ่มด้วยการไปเดินหาหมู่บ้านทำไมต้องอยากเลี้ยงหมูด้วยเขาว่าหมูมันเป็นสิ่งที่ไร้ค่าที่สุดเลย ให้ได้แค่เนื้อเองอะเลี้ยงไก่กับวัวดีกว่าอีก เอาสัก60เมล็ดแล้วกัน อีกเม็ดหนึ่งเคครบละ เดี๋ยวเขาไปปลูกข้าวรอเธอเอง เดี๋ยวเขาไปทำถังน้ำก่อน เอ้ามีตรงนี้อีกเมล็ดหนึ่ง ถังน้ำจับจับจับนี่เป็นไง เขาเป็นนักจัดหาอุปกรณ์แล้ว
เออ ขึ้นไปแล้ว
เออ อ้าว เธอแอบหยิบเหล็กเขาไปแล้วเหรอ อ๋อ เธอหยิบออกจากเตานี่ว่ะ
อืม
ใช่ไหม
อือฮึใช่
ปึ๊บฮึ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 บ
เอออ้อยเอ้ยน้ำมันอ้อยหรือไผ่อ้อยมั้ง
ปลูกตรงไหน เธอจะทำบ้านตรงไหน เขาจะได้หาที่ปลูกข้าวก่อน
อุ้ยหมา อยากได้หมา
เอาเขาไปปลูกตรงนู้นแล้วกัน
จำตรงนี้ไว้ก่อน
ปลูกตรงนี้ไปแล้วกัน ข้าว ปลูกห่างๆหน่อย จะได้ไม่ใกล้บ้านที่เธอจะสร้าง
อืม-400
หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคป่ะเนี่ย
พี่
ก็ดินตรงนี้ต้องเอาออก
เราต้อง
โอ้เดี๋ยวไปเอาเครื่องมือมาดีกว่า ขุดอย่างนี้ช้าเกิน ตาแดว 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 มาแล้วครับ มาแล้วครับ เอาสติ๊ก1อัน แล้วก็หิน1ชุดครับผม ออเดอร์ที่สั่งได้แล้วนะครับ แล้วก็ที่พลั่วดิน พลั่วดิน แล้วก็ อ๋อ ใช่ นี่ไงที่พรวนดิน โอเค แล้วก็อันนี้มาไว้ช่องนี้ อันนี้ช่องนี้ โอเค ไปเอา โอเค เอาช่องไม้มาใช้ก่อน เดี๋ยวเขาจะเคลียร์ตรงนี้ทำเป็นแปลงปลูกผักแหละ ฟึบ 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 ปับ ปับ
ที่หานี่ก็หมา
โอเค แล้วมาหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็หนึ่ง สอง อ้าว พังซะแหละ สาม สี่ โอเค ประมาณนี้ สำหรับแปลงปลูกผักของเรา ฟาร์มข้าวที่เป็นฟาร์มข้าวจริงๆสักทีหนึ่ง ไม่ใช่ฟาร์มข้าวไอ้อันเมื่อตะกี้ อันเมื่อกี้เป็นฟาร์มข้าวเลื่อนลอย อันนี้เป็นฟาร์มข้าวเลื่อนจริง เมล็ดข้าว พอเมล็ดข้าวช่วงแรกก็อยากได้เยอะๆ พอช่วงหลังๆก็ไม่อยากได้แล้วก็มีเยอะจัง ไม่เข้าใจเลย โอเค เต็มแล้ว1แปลง มีดอกไม้ด้วย แถมให้เอากัน ตรงนี้ ดอกไม้ โอเค เธออย่าลืมสร้างบ้านนะ
อืม
อยากได้ของอะไร เดี๋ยวจะไปหาสิ่งนั้นมาทำบ้านให้
อืม
เราจะทำการเคลียร์ดินที่มันเป็นแบบแหลมๆออกให้หมดก่อน บ้านของเราจะได้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรสีเขียว อะไรอ่ะเธอได้เหล็กก่อนหินอีกเหรอ
อืม
น่าอิจฉาจังนะโอ้ยที่ขุดพังเลย ไหนบ้านเรา เรายังไม่มีบ้านเลยมันมืดแล้ว ต้องกินแอปเปิลไปประทังชีวิตแน่อะน่าสงสารไหมล่ะ นอนไหมเดี๋ยวซอมบี้มา มีเสื้อคลุมมาเปล่าโอ้ยมีเสื้อคลุมด้วย ดูวัวมันมองหน้าเราดิ เช้าแล้วครับ เอามาสองอัน ไปเคลียร์ดินตรงนี้ก่อน เคลียร์หมดอยู่แหละ
2,000 years later.
ปอกปอกปอก ปอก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 ขุดขุดขุดแล้วก็ขุดขุดขุด ขุดแล้วครับขุดแล้วครับ แปลงข้าวเขาปลูกข้าวไว้เต็มแล้ว เนี่ย ถ้าต่อไปตัวนี้ก็จะกลายเป็นฟาร์มข้าวติดแม่น้ำสุดหรูแล้วก็จะมีชั้นบ้านเราลอยฟ้าเราอยู่ตรงนี้โอ้โหเป็นบ้านในจินตนาการที่ดูยิ่งใหญ่มาก เป็นบ้านตึกอย่างนี้ตุบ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 แล้วก็มีระเบียงยื่นออกมาปึ้มมองฟาร์มข้าวแล้วก็มองเห็นน้ำทะเล สวยงามจริงๆเลย เฮ้ยไปเอามาจากไหนเนี่ย ต้นอะไรนะเขาเรียกว่าต้นอะไร จำไม่ได้แล้ว ต้นอ่อนไม้ต้นอ่อนไม้สน
ต้นสน
สับปะรด สับปะรด ไม้สับปะรด ไม้สับปะรดมีตารอบตัวรู้จักหรือเปล่าไอ้น้อง
โอ้ สุดยอด
เออขอบใจนะที่ตอบไม่ตอบก็น่าจะดีอยู่นี่
อืม
<coughs> โอ้ยเอาระดับนั้นเหรอเขาเพิ่งจะขุดดินตรงนี้ออก แย่เลยดิ ต้องถม
ช่างมันเถอะมันสร้างได้หมดแหละไม่ต้องถมหรอก
ถึงเวลาก็ขุดอยู่ดีใช่ไหมทำเป็นห้องใต้ดินอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยทำไมบ้านมันเล็กแค่นั้นน่ะ บ้านกระติดเดียว ไม่ออกไม่ได้แล้วไม่มีทางออก เขาโดนขังอยู่ข้างใน
อืมบินออกมา
อ้าว บินไปแล้ว ใจไหลวะ เนี่ยขุดให้ด้วย ผมไปเป็นชาวสวนดีกว่า ได้เมล็ดแบบเพียบกับการเคลียร์ดินไม่ใช่การเคลียร์หญ้า เขาจะเป็นเกษตรกร ชั้นนำ แนวหน้าของประเทศ โดยการปลูกผักเพิ่ม ปลูกผักปลูกผัก 1 2 3 4แล้วก็อันนี้ฮะ ส่วนดอกไม้เอาออก โอเคแล้วก็พรวนดิน 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4โอเค แล้วก็พรวนทั้งหมด ก็จะเป็น แปลงข้าว หยิบขึ้นมาจากโดเรมอนแปลงข้าววิเศษ ดงโง่โมโมทาโร่อะไรเงี้ย นี่เป็นแปลงข้าวโมโมทาโร่
อืม
ปั๊บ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  แล้วก็เมล็ดข้าวมาปลูกครับ ไหนดูบ้านสิ เหมือนอันนี้เลยอ่ะป้อมพ่อมด เคนบูม บูมบูม ไม่มีอาหารกินเลยอะ แอปเปิลเขาไปไหนหมดเธอแอปเปิลเขาไปกินเหรอ ฮะ
ไม่นะ
จริงหรือเปล่า เพราะว่าเขามีแอปเปิลตั้งเยอะ มันหมดแล้วอ่ะ เราคงต้องหาอาหารอย่างด่วนๆเขาคงต้องเลี้ยงวัวแล้วแหละ ถ้าอย่างนั้นนะ โอเคเอาประมาณนี้แล้วกัน48อัน
เฮ้ย
อุ้ย พูดจาไม่เพอเลย เดี๋ยวเขาสู้ให้ไหมอุ้ยแต่มันก็น่าจะแรงอยู่เขาไม่มีอาหารด้วย อุ้ยฟาร์มข้าวเขาตรงนู้นมันไอ้นี่เลยอ่ะ มันฮ่าฮ่าฮ่าอยู่เนี่ย สู้หรือไม่สู้
มันเล็งคนเดียวนี่นะ
เล็งใครอ่ะ เล็งเขาเหรอ ไม่เล็งเขาอ่ะเขามาทีหลังนะ เรียบร้อย ตายซะไอ้พวกนี้โอ้ยขวานพังแล้วว่ะ โอ้
แตกหนึ่ง
ย
แตกสอง
เรียบร้อยหมดเกลี้ยงเขาไปเอาข้าวในฟาร์มข้าวก่อนเขาจะไปล่อวัว
อืม
นี่ฟาร์มข้าวสมัยยังไม่มีถังน้ำมันก็โตเร็วเหมือนกันนะเนี่ยข้าว ใช้ได้เลย
โอ๊ย
มานี่เร็ววัว เขาจะไปเลี้ยงวัวแล้ว เขาเป็นเด็กเลี้ยงวัว เขาเด็กบ้านบ้านเขาเด็กเลี้ยงวัว เหนือตัวไม่ใช่สะอาด มอมาเร็วมอมอ มอมอมอมาแถวนี้เร็วมอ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  เดี๋ยวถมตรงนี้ก่อนแล้วกัน ให้คอกวัวมันตรงนี้เลย เอ๊ะถ้าคอกวัวอยู่ตรงนี้น่าจะดีกว่าไหม ถ้าตรงนี้มันจะไอ้นี่ไปไหมหรือว่าตรงนี้ดีตรงนี้ก็ได้มั้ง โอเคประมาณนี้แล้วกัน ตะกบับตะระบับตะระดับตะระดับตับตะระดับ อึ๊บ โอเคน่าจะประมาณนี้น่าจะเพียงพอ สำหรับคอกวัวของเรา ไม่ชอบเลยแกะมันชอบมาเดินตามทั้งที่ไม่ได้เรียกแกะมาแต่แกะมันเดินมา เขาเรียกวัวเขาไม่ได้เรียกแกะแต่แกะมันมา
ก็ตีมันดิ
มันก็ตายอะดิ ไม่สงสารมันเหรอมันเป็นแค่แกะตาดำๆนะ แกะตัวดำๆอะ จากกระเป๋า ปัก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 นี่คอกวัวโคตรใหญ่ ได้เลี้ยง2ตัว เนื้อตัวไม่ใช้สะอาดมาถือกระดาษ ที่วัวตัดหญ้า โอเคประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ไปเรียกวัวมา วัวจ้าฉันมาแล้วจ้า มานี่เร็ววัวเอ้ยแกะมาไหมอ่ะไม่ได้เรียกแกะ เรียกวัวจ้ะ วัวมานี่มอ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  มอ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 เข้ามามอมอ ไม่ได้เรียกแกะซะหน่อยเรียกวัว วัวมอเข้ามามอมอโอเค แกะออกมาไม่อยากเลี้ยงแกะครับไม่เอาแกะครับ โอเคเรียบร้อย ได้ลูกวัวมาหนึ่ง อยากไปชิว ชิว และตรงนี้ก็จะเป็นบันไดลงมาสู่ฟาร์ม โคตรจะดี EP นี้ของเราก็จะทำให้เรามีฟาร์มข้าวแล้วก็ฟาร์มวัว โอ้ช่างเป็น EP ที่เลิศแจ่ม แล้วก็จะมีบ้านที่เธอกำลังสร้างอยู่แล้วก็จะมีบ้านแล้วก็มีฟาร์ม ที่ดีที่สวยงาม เป็นของเรา เมืองเราก็จะเริ่มเติบโตอย่างรวดเร็ว เพราะมีเธอมาสร้าง แล้วเขาก็มาขุดดินเล่น
อืม
ตรงนี้ถมเลย ปับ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 ตะระดับตะระดับตับ ตะระดำตำตะระดำตำตะระดำตำตำโอ้ยวางผิด ตึบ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 กึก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 อ้าวดินหมด สะที่ไหนเรายังไม่หมด ตัดไม้ออกได้ไหมโอ้ขวานก็ไม่มีแล้ว ส่วนก้อนดินตรงนี้น่าจะเอาออก เดี๋ยวเขาเอาก้อนดินตรงนี้ออกให้แล้วกันจะได้เป็นบ้านที่สวยงามยิ่งขึ้น
ว้าว
คืออะไรมันเป็นบ้านแบบตามภูมิทัศน์เหรอ หรือว่ามันเหมือนกันสองฝั่ง ภูมิทัศน์
ใช่
ภูมิประเทศนี่ภูมิทัศน์ ใช่คือภูมิทัศน์หรือว่าใช่คือเหมือนกันสองฝั่ง
ไม่เหมือน ก็พื้นเป็นยังไงก็ทำแบบนั้น
สมมุติว่าพื้นเป็นรูปดาว
ก็ต้องทำเป็นรูปดาว
แล้วถ้าพื้นเป็นขนมเปียกปูน
ก็ต้องทำเป็นรูปดาว
แล้วถ้าเป็น
อืม
รูปขนมเปี๊ยะ ไม่เขาขุดด้วยความรวดเร็วอะ คือมองไม่ทันเลยอะฟุบฟับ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  หรือแม้กว่าเขาจะข้ามมาขุดดินตรงนี้ได้เขาต้องผ่านอะไรมาบ้าง
อะไร
ต้องข้ามรถเบนซ์รถเก๋งรถมอไซค์ยังไม่รวมรถ10 ล้อรถบรรทุก ยังมีรถกระบะอีกนะเธอรู้ไหม นี่เขายังไม่นับเกาะกลางนะเนี่ย กับถนนอีก8 เลนเธอรู้เปล่า
ว้าว อืม
เป็นว่าวที่จริงใจจัง
ว้าว
โอ้ยที่ขุดฟังเลย มีการใช้ส่วนผสมระหว่างไม้สปรุตกับไม้สปริตและไม้สปรัตนะครับมารวมกันเลยกลายเป็นบ้านชื่อสปึด นี่เขาเคลียร์ดินตรงนี้หมดแล้วตรงนี้กลายเป็นเตียงลอยแล้ว ไม่ใช่เลื่อนลอยนะแต่เป็นเตียงที่ลอย เฮ้ยตรงนู้นมีวัวด้วยอยากเอาวัวมาเลี้ยงจัง หมายถึงว่าอยากเอาวัวตรงนู้นมาใส่คอกตรงนี้ ต่อไปคอกนี้เต็มไปด้วยวัวแบบแสนล้านหมื่นแสนตัว เรียบร้อยวัวออกลูกอีกหนึ่ง ปุ๊ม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  ปักถอดให้วัวด้วยดีกว่า บักทอช ทอช แล้วก็ทอชโอเค วัวมานี่มาเข้าคอกมา มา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  มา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 ปูไทยอร่อยถูกใจ เสร็จเรียบร้อย วัวโดนหลอกเข้าไปขังอีกหนึ่ง โอ้เป็นไงล่ะฟาร์มวัวของเขา สวยงามแล้วอะจังหวะเนี้ย เป็นวัวที่เลิศ มีวัว3ตัวกับลูกวัวอีก2ตัว น่าจะมีที่ตัดขนแกะนะ เพื่ออยากได้เตียงเพิ่มเนี่ยเพื่ออยากได้ขนแกะ เขาไม่ดินเยอะนะแต่เขาใส่ไว้ในหีบให้
ดีดิ ก็ทำดิ
ก็ทำเดะ ทำดิ
อืม
เฮ้ยได้น้ำยาอะไรอะลางลายสี่เลยเหรอ ก็ตึงอยู่นะเนี่ย ที่ตึงจังอะครับ แล้วขุด ต่อไปตรงนี้มีพวกเพชรมันจะขุดให้มันเลยฟับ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 อะ ขุดนี่มองไม่ทันเลยตาแบบปั๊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 บ เพราะประสาทสัมผัสไวมากอะ ชอบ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 ดอกไม้เพียบเอาไปเก็บในหีบแล้วกัน ดอกไม้ดอกไม้แล้วก็ดอกไม้ดอกไม้แล้วก็ดอกไม้โอเค เฮ้ย ต้นสับปะรดเธอโตแล้ว ต้นสับปะรด
อืม
ต้นสับปะรด ต้นสับปะรด เขาขุดให้ ปั๊บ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  ชอบอย่างที่มันหายหมดเลย ของที่ตัดก็หายไปด้วย หายหมดทุกอย่างเลย ฮึบ นี่จะเป็นแปลงปลูกแปลงที่3แหละ สำหรับตรงเนี้ยโอ้ยกวางผิดทั้ง2อัน เพล ประมาณตรงนี้แล้วก็ตรงนี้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  เย้แล้วก็ถังน้ำมาตักน้ำ ปึ๊บถ้าลงไปโอ้ ขาแทบหัก โดดลงไปดังปากอ่ะ
อืม
1 2 3 4แล้วก็5เดี๋ยว อันนี้ไว้ตรงนี้1 2 3 4แล้วก็1 2 3 4 1 2 3 4แล้วก็1 2 3 4โอเค ตรงนี้ก็ถมดิน ถล่ม ตึ๊บตึ๊บตึ๊บตึ๊ ตึ๊บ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  เยี่ยม เป็นแปลงข้าวอีกแปลงหนึ่งเธออยากกินข้าวเธออยากกินดอกไม้ โอ้ยที่ขุดพังเลยเอ้ยที่พรวนดินพังเลย ทำไมเวลาจะทำอะไรที่พรวนดินพังตลอดเลยนี่วัวต้องหิวข้าวแล้วแน่ หม่ำหม่ำเร็ววัว จริงๆแล้วเนี่ยนะ เขามีโต๊ะคราฟในตัวนี่ เอามาพกไว้ดีกว่าจะได้ไม่ต้อง วิ่งไปวิ่งมา เอาไอ้นี่ไม่ใช่โต๊ะครับ เฮ้ยฝนตก กุ๊กกูกากา อุ้ยมันแบบดูสวยมากเลยอะ แบบว่าตอนแรกแผ่นดินบ้านเมืองเราแบบ ดูแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรดูไร้ซึ่งจริยะไม่ใช่ไร้ซึ่งอารยธรรม ตอนนี้มันดูแบบว่าเริ่มมีอารยธรรมมากขึ้น จากตอนแรกขึ้นมานิดนึง สักนิดหน่อยก็ยังดี นี่ ได้เมล็ดข้าวมาอีกเพียบแล้วก็ปลูกต่อ เรียบร้อยอุ้ยแค่นี่ขนาดแค่ EP ที่2อะเนี่ยยังแบบว่ามีบ้านแล้วก็แผ่นดินเริ่มดูดีขึ้นแล้ว ถ้าขุดตรงนี้ให้มันแบบ ดูดีอีกหน่อยหนึ่งนะ แล้วมีฟาร์มวัวฟาร์มแกะฟาร์มไก่ แล้วฟาร์มหมูฟาร์มหมูฟาร์มหมูต้องทำด้วยเหรอ ฟาร์มหมูมัน
อืม
กระจอก หมูมันกระจอกอ่ะมันให้แต่เนื้อหมูมันไม่ให้อย่างอื่นดีๆ เมื่อไหร่ GM จะ
อืม
buff หมูให้หมูมันมีเนื้อดีขึ้น เฮ้ยแกะเข้ามาในบ้านเราเนี่ยมันมากินหญ้าในบ้านเรา ได้ยังไง
<chuckles>
เฮ้ยมันเดินมากินหญ้าแล้วก็เดินออกจากบ้านเลย มันแกะไม่ซื่อ เฮ้ยอยากเลี้ยงไก่อ่ะ ไม่มีเมล็ดข้าวหรอเดี๋ยวไปหาเมล็ดข้าวก่อน ไก่จ๋ามานี่เร็ว โกโก้โกโก้โกโก้มา เข้าไปอยู่กับวัวกันไก่ ไว้จะทำรั้วให้ใหม่นะเจ้าไก่ รอหาไก่อีกตัวหนึ่งได้ก่อน ไก่ไก่ไก่ ชอบกินไก่ ไม่มีไก่เลยอ๋อเจอไก่แล้ว โอ้ยเจ็บอ่ะ เฮ้ยไก่อยู่ไหนนะอ๋ออยู่นี่มาไก่กุ๊กกุ๊ก กุ๊กกุ๊กมา กุ๊ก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  กุ๊กกุ๊กกุ๊ก มาเร็ว กุ๊กไก่กุ๊กไก่กุ๊กกุ๊กไก่มาแล้วเฮ้ยอะไรเข้าตัวมา ดังป๊อก ไก่กำลังเดินแตบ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  ไก่มาแล้วครับไก่มาแล้วครับ ไก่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 เอาอาหารไปเอาอาหารไปกินไป ปิ้งปอง ไก่ออกลูกวันละฟองออกลูกวันละฟอง มันออกไข่ต่างหาก ไม่สนใจเลย สวยงามสุดๆบ้านอ๋อนี่คือเธอเติมดินรอบบ้านเหรอ หรือเปล่าหรือมันมีอยู่แล้ว
อืม
ก็จำไม่ได้ละ
เพิ่งเติม
โอ้ EP นี้ของเราจะมีบ้านแล้วดีจัง ถึงจะไม่มีหลังคาแต่ก็ยังถือว่ามีบ้าน กับฟาร์มของเรา ไปเก็บข้าวดีกว่า ไปเก็บข้าวไปเก็บข้าวเช่า นี่ ปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยข้าว3แปลงปลูกเต็มหมดแล้วอะเธอคิดดูดิ เงี้ยเขาต้องทำแปลงที่4แหละ คือแบบว่า ขยายสาขา มันเป็นของเร่งด่วน เราจะได้มีข้าวกิน
ว่างเกิน
วู้ฮู้ แล้วก็ปูปลาอู ปูพื้นอย่างนี้ จะได้ดูไม่ลอย โอเคแล้วก็ปิด แล้วก็ปูอย่างนี้ เรียบร้อยแล้วที่พรวนดินอ้อต้องไปเอาถังน้ำมาก่อน น้ำจะไหนจ๋าอยู่น้ำไหมจ๊ะ นี่ตักน้ำระยะ100 เมตร เขาเหวี่ยงถังลงไปตักในน้ำแล้วก็เอากลับขึ้นมา1 2 3 4แล้วก็5โอเค1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4แล้วก็พรวนดินทั้งหมดเลย แตบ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  ว้าว เป็นแปลงผักต่อไปก็ปูดินตรงนี้ตุบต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 บก็จะเป็นอันเสร็จ ของตรงนี้ แล้วปูปิดไปก่อนตรงข้างบนดีปะ ปั๊บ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 ปะดับปะดับปะดับอ้าวดินจะหมด ปะดับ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 วู้ฮู้ปะดับปะดับปะดับปั๊บปะดับปะดับปะดับปั๊บปั๊บปะดับปั๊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 บ เรียบร้อยครับ นี่ ข้าวเขาโตเร็วมากอะ เขามีข้าว4แปลงแล้ว แต่ยังปลูกไม่ครบ
เยอะจัด
เขาเป็นเกษตรกรตัวยง เขาตั้งฉายา ให้ตัวเอง
อืม
เกษตรกรตัวยง เมื่อคุณเข้ามาดูผมปลูกผักคุณก็จะได้เป็นเกษตรกรตัวยง เช่นผม
อืม
เรียบร้อย ทางเข้าแสนสุข สวยงาม แปลงผัก 4แปลงกับบ้าน1หลัง เสนอราคาในราคาเริ่มต้นที่ 1.2345678 9 ล้านบาทครับ ว้าวมีประตูบ้านด้วย เท่อะ โอเคนี่น่าจะเป็นเวลาอันยาวนานพอสมควรแล้ว สำหรับ EP นี้
อืม
EP ที่2 จบลงแต่เพียงเท่านี้
ทำไมวะเนี่ย
ลาไปก่อน บ๊ายบายเดี๋ยวพาไปดูบ้านไม่ เดี๋ยวพาไปดูครับผม บ้านที่ยังสร้างไม่เสร็จที่ลูกนกเป็นคนสร้าง นี่ เป็นโกเลมตัวน้อยที่พามาชมบ้านนะครับ นี่เรามาชมจากด้านภายนอกเลยเป็นไงล่ะเป็นไงอ่ะ บาย